ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องเกมครับกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับผมจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยนะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กับช่องเกมครับด้วยนะครับไปดูกันเลย เอาละครับเราอยู่กันในเกม PUBG Mobile เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับผม มีคนอยู่ด้านข้างผมนะ มีคนเดินอยู่นะใกล้ๆอ่ะมีเสียงอยู่ เราก็ได้กระโดดลงมาที่บูทแคมป์นะครับ อยากได้แบบเดือดๆเลยฮะ นี่แน่ล่วงไปก่อนเลยครับ <laughs> เราก็ซ้ำเลยฮะ ไม่ปล่อยให้ลุกหรอกครับผม หุยปืนลูกรักมาแล้วครับผม M4 นะฮะลูกรักของเรานั่นเอง ไป พันแผลก่อนเจ็บเลยตะกี้ ดีนะหันปืนไปซัดทันอ่ะไม่งั้นเราอาจจะร่วงไปแล้ว ยังมีคนอยู่อีกนะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นั่นไงครับ บนหัวเหมือนจะอยู่บนหัวเรานะ นี่ไง ล่วงสองครับ ซ้ำซ้ำครับผมซ้ำ ต้องซ้ำให้แตกนะฮะ ขออนุญาตดื่มเลือดดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ ดื่มโคล่าครับผม ดื่มโคล่าแล้วไปล่าพวกมันกัน <laughs> โดนฟาร์มไปหมดละ เนี่ย เสียงใครเปิดประตูครับผม ยังมีคนอยู่นะแถวนี้ คนเปิดประตูอยู่ใกล้ๆเลยครับตะกี้ แบบนี้ต้องเดินเช็คครับผม ต้องเช็คเพื่อความปลอดภัยของเรา โอเค เราได้เกราะ2แล้ว และ ยังไง เอายังไง ยังไงเราต้องเดินเช็ค มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ทำไมมันเงียบจังเลย เงียบแบบผิดปกติเลยครับ เงียบมากอะ เงียบเกินไปเปล่า เอาละฮะ มันเงียบเกินไปนะ แบบนี้ หาใครไม่เจอเลยครับ โอเค วงยังไม่มานะ เรายังอยู่ได้นะที่ตรงเนี้ย เรายังอยู่กันได้นะครับ เพราะวงยังไม่มา แต่ตอนนี้มันเงียบเกินไปว่ะ แล้วคนที่เปิดประตูอะ ที่ได้ยินเสียงประตูน่ะ หายไปไหนอะ พยายามวิ่งเช็คแล้วก็แต่ไม่เจอนะ ของเราโคตรฟูเลยครับตอนนี้ ฟูมากเลยอะ แต่ เราไม่เจอไงครับ อยู่ไหนอ่ะ จ๊ะเอ๋ออกมาหน่อยดิครับ ออกมาหน่อยดิ ไม่เจอใครเลย เหมือนเราจะคุมบูทแคมป์ได้แล้วนะ เพราะตอนนี้ก็หาดูก็ยังไม่เจอใครอ่ะ เฮ้ ประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดอยู่แบบนี้เหมือนจะมีคนนะครับ เราต้องวิ่งไปเช็คนะ ลองวิ่งไปเช็คดูก่อนว่ายังไง เหมือนจะไม่มีใครนะครับ เราวิ่งไป เราไปปลายนานกันต่อดีกว่านะ เหมือนบูทแคมป์จะไม่มีคนเลยครับ ระหว่างวิ่งนะก็ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ อยากเจอคนอยากยิงอ่ะ อยู่ไหนกันหมด เอาละครับ เราก็เช็คทุกหลังเพื่อความปลอดภัยเลยครับผม เป็นการฟาร์มของไปในตัวด้วยนะครับ การวิ่งเช็คคือเช็คเพื่อความปลอดภัยและเป็นการฟาร์มของไปในตัวนะครับ เสียเวลาหน่อยแต่ถ้าวงไม่บีบก็ไม่เป็นไรครับ นั่นมีเสียงปืนด้านหลังเราวิ่งไปเลยครับ ไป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  เราจะวิ่งไปหาเสียงปืนเลยครับ สายบูฮะ เหมือนจะเงียบไปแล้วนะ อุ๊ย เจ็บเจ็บเอื้อ เป็นกล่องไปจนได้ เอาละครับ เราก็อยู่ในเกมที่2นะฮะ เรามารอบนี้เราลงที่ปลายนานนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้หาปืนก่อนนะ ปืนไม่รู้อยู่ไหนอะ โอ้ย ปืนพกบ้าเหรอ ปืนพกจะเอาไปสู้ใครเขาได้อะ อ่ะ ได้แต่เกราะ เอาครับผม จัดมาเกราะ อ่าฮะ เอามาก่อนครับ ปืน1กระบอก โอเค M4 ลูกรักเรามาแล้ว มาเลยครับ จะไปถือปืนพกอยู่ทำไมอ่ะ ในเมื่อได้ M4 มาแล้วก็ถือ M4 ไปเลยดิฮะ ตานี้เราไม่ยอมแน่ครับผม มีคนมาด้านล่างเลยฮะ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ครับผม มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะ ไหนเอ่ย ออกมาสิจ๊ะ ออกมาสิ ได้ยินเสียงอยู่นะ แต่ยังไม่เจอตัวครับผม นี่ฮะ เจอแล้วครับผม แล้วเราก็ซ้ำเลยฮะ และก็ยังมีอีกคนนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นั่นไงครับ ร่วงครับผม แตกสองครับ แตกสองสยองขวัญเลยครับ คนนี้น่าจะเป็นบอทนะฮะ แล้วก็ความต่อดีครับ รออะไรล่ะ เมื่อกำจัดคนไปหมดแล้วก็ความกันต่อดีครับ จะได้ความได้อย่างสบายใจครับผม <laughs> โอ้ my god ไหนอ่ะ อยากเจอคนอีกอะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางปลายนาเลยนะ ปลายนา แต่วงบีบขึ้นด้านบนน่ะ แล้วเราก็จะขึ้นด้านบนตามวงไปแล้วกันเนาะ เอาดิครับ มาดูว่าเกมนี้เราจะเอาที่หนึ่งได้หรือเปล่า เกมนี้เราจะต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าเช็คในบ้านเหมือนเดิมนะฮะ เช็คในบ้านหลังนี้กันก่อนครับ เช็คเสร็จเรียบร้อย ไม่มีรถเลยอ่ะ เราต้องวิ่งไปจริงเหรอ อยากได้รถอะครับ เหมือนจะเจอแล้วครับผม รถด้านหน้า เราจะไปที่กลางวงกันนะฮะ เผื่อจะเจอคนเยอะกว่านี้ รถใช้ได้หรือเปล่า ปัญหาคือรถใช้ได้หรือเปล่า โอเค ใช้ได้ครับ ไป Let's go ขี่รถกันครับผม โครมเข้าไป ไง ชนไปก่อนหนึ่งดอกละกัน นี่ไง นี่ เรายิงทิ้งซะเลยฮะ แล้วเราก็ขึ้นรถไปกันต่อครับผม อย่าเจอพวกดักสะพานก็แล้วกันนะ ถ้าไม่เจอพวกดักสะพานก็ไม่เป็นไรอ่ะ โอเค เติมกระสุนให้พร้อม แล้วก็ออกไปล่ากันได้เลย ประตูเปิดอยู่ก็แสดงว่ามีคนมานะครับผม โอเค แล้วก็ออกไปทางฝั่งนี้ แล้วมาเข้าบ้านหลังนี้นะครับ เหมือนรอยจะเพิ่งมานะครับ มาได้ไม่นานเองนะ ร่องรอยแบบนี้ แต่จะอยู่ที่ไหน อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ เข้ามาหลังนี้แล้วด้วย ต้องวิ่งเช็คกันดีๆเลยครับ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฮันอยู่ไหนล่ะ ในเมื่อไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วไปอยู่ตรงไหนกันนะ ฮะ โผล่ออกมาให้ดูหน่อยได้ฮะเปล่า โชว์ตัวหน่อยได้ฮะเปล่า หายไปจริงว่ะ หาไม่เจอนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไม่มีว่ะ เอาแล้วไง ไม่เจอ หาไม่เจอเราก็ไปอื่นซะสิ ตอนนี้เราอยู่บริเวณกลางวงพอดีเลยนะฮะ แต่เราขออนุญาตสำรวจกันก่อน เราต้องสำรวจก่อนครับ เผื่อเจอ เผื่อนอนแอบอยู่อีกอะ โคตรเกลียดพวกงูเลยครับ ไป คราวนี้ก็ไปหาดูดิ เจอใครอะเปล่า เอาละครับ เอายังไงคราวนี้ ยังไม่เจอใครนะ นี่ไง มีคนมาครับผม ด้านซ้ายของเรามีคนมานะครับ นี่ไงครับผม จะไปไหน จะไปไหนอ่ะ เราไม่ปล่อยให้นายรอดไปหรอกนะ ไปเก็บกระสุน แล้วก็ปิดประตู ตอนนี้เราอยู่กลางวงนะครับผม เอาละฮะ จะเป็นยังไงก็ลุ้นกันได้เลยครับผม ไม่เจอคนอีกแล้ว วิ่งเช็คอยู่แถวๆนี้แหละครับผมไม่ไปไหนละฮะหากินแถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวก็มีคนมาหาเราเองนะครับเพราะเขาจำกัดพื้นที่เล่นให้มาเล่นกันแถวนี้ครับ นี่ไง ได้ยินเสียงอยู่ นั่นไงครับผมแตกฮะ สีเขียว ไงล่ะครับไงล่ะครับ <laughs> แค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้หนู แล้วก็วิ่งเช็คไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอให้วงแคบลงกว่านี้ก่อนนะ จะเจอคนเยอะกว่านี้แน่นอนฮะ สำหรับตอนนี้เราก็วิ่งหาไปเรื่อยๆ วิ่งดูไปก่อน หาดูเรื่อยๆครับผมวิ่งเช็ค ยังไม่เจอใคร ไม่หนุกเลยอ่ะเมื่อไม่เจอคนก็ไม่หนุกเลยอะครับ อยากเจอคนเยอะๆครับคิวแบบเยอะๆฮะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คกันก่อนนะครับตอนนี้ ตรงแคมป์อัลฟา เราจะเข้าแคมป์อัลฟาไปนะ เพื่อไปเช็คดู ในนี้ผมว่าต้องมีคนแน่นอนเลย เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณแคมป์อัลฟาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะวิ่งเข้าไปเช็คในแคมป์อัลฟากันหน่อยฮะ วงจะบีบไปไหนอ่ะ โอ้ เหมือนวงจะบีบออกทะเลไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> บีบแบบนี้เล่นยากนะวงออกทะเลแบบนี้ เพราะมันเป็นที่เปิดโล่งไง โอเคมี airdrop ด้านหน้าค่ะ เอายังไงวะ จะมีคนหรือเปล่าวะทุกคนที่ airdrop อะ อยากไปเห็นที่ airdrop อะว่าจะมีคนหรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีใครนะเราจะเก็บ airdrop แบบชิลๆเลย ตอนนี้เช็คอยู่บริเวณนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอใครเลย วงบีบมาแถวเนี้ยมาริมทะเลด้วย ตอนนี้มาที่ริมทะเลแล้วก็ยังไม่เจอใคร เปิด airdrop โอเคสวยงามเลยครับผม นี่เอาคน50 นัดมาครับผม ไป ตอนนี้เรายังไม่เจอใครนะครับ เมื่อยังไม่เจอใครก็เติมยาให้เรียบร้อยเลย เตรียมพร้อมต่อสู้ครับ กินยาพาราเข้าไปฮะ อ่ะเอาไปอีกฮะยาพาราโอเคเต็มเรียบร้อย เราจะไปที่ airdrop อันต่อไป จะไปลงตรงไหนอะดิ airdrop อันนั้นมันจะไปลงตรงไหนอย่าบอกนะลงกลางทะเลอะไม่เอานะครับ อ่ะไปวิ่งไล่ล่า airdrop แบบชิวๆเลยครับ เราวิ่งล่า airdrop แบบชิวๆเลยครับ ลงกลางทะเลจริงด้วย ใครจะไปเอาล่ะครับแบบนั้นผมไม่เอาละครับคนหนึ่ง และนั่นตรงนี้ airdrop drop โคตรเยอะเลยฮะ เดี๋ยว อะไรอะนั่นอะไรอะ ฮะนัดเดียวร่วงเลยฮะอะไรอะครับ นี่คืออะไรอะครับบอทเหรอครับ จริงด้วยฮะบอทอะฮะ ผมว่าแล้วทำไมเขายิงไม่โดนบอทนี่เอง เดี๋ยวเราไปดู airdrop กล่องนั้นกันนะฮะเผื่อจะมี sniper ให้เรา sniper rifle ฮะ sniper rifle ฮะ เปิดดูดิมีคนมาเก็บไปหรือยังไม่มี เปลี่ยนปืนหน่อยละกัน นี่เอากระบอกนี้มาฮะ sniper rifle ยังไม่มีนะคะ เราก็ต้องหาอย่างอื่นดีครับผม ตอนนี้ยังเหลืออีก13 คนแล้วเราก็อยู่กลางวงนะฮะ เราหาที่อยู่ก่อนละกัน อ่ะโอเคได้ที่แคมป์แล้วครับ เราได้ที่แคมป์ที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเราแตกฮะ ทุกคน